สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเฟซแบบไม่มีนามสกุลบน iOS หรือ iPhone นะครับ สามารถทำได้ทั้งเฟซเก่าแล้วก็เฟซใหม่นะครับ เป็นวิธีการใหม่ล่าสุดนะครับ ขั้นแรกในการทำนะครับ ให้เราไปที่ App Store ของเรานะครับ แล้วพิมพ์ค้นหานะครับ วี พี เอ็น Proxy ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการติดตั้งนะครับ ถ้าเราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเข้ามานะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า Agree นะครับ นี่นะครับ แล้วก็บอกแอปไม่ให้ติดตามนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงรูปแว่นค้นหานี่นะครับ ให้เราพิมพ์หาอินโดนีเซียนี่นะครับ นี่นะครับ อินโดนีเซียนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดสวิตช์เปิดเลยนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็รอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เรากดสวิตช์เปิดเลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์ วี พี เอ็น ตรงมุมขวาบนนะครับ ตรงแถบแจ้งเตือนนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียว Connect แบบนี้นะครับ แสดงว่าได้เรียบร้อยนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วเรานะครับทำการกดเข้าไปที่ Facebook ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ แล้วก็มากดตรงที่เมนูนะครับ ตรงขีดสามขีดนะครับ ตรงมุมขวาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงศูนย์บัญชีนะครับ ตรงเมตาในกรอบนี่ครับ กดไปเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ กดตรงที่โปรไฟล์นะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็กดตรงที่โปรไฟล์เฟซของเราเลยนะครับ แล้วก็กดตรงชื่อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถลบตรงนามสกุลแล้วก็ใส่ชื่อได้เลยนะครับ ให้เราเคาะห้าครั้งนะครับ ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อที่เราต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ว่าสมมุติว่าผมจะเอานี้นะครับ ให้เรานะครับกดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ขึ้นชื่อว่าชื่อสั้นเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ เราต้องลองเพิ่มตัวอักษรนะครับ หรือบางคนนะครับ ชื่อที่อาจจะซ้ำหรืออะไรแบบนี้นะครับ ที่มันขึ้นว่าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องลองเปลี่ยนชื่ออื่นไปเรื่อยๆนะครับ บางชื่อนะครับก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้ากดแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ดูตัวอย่างชื่อใหม่ของคุณนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเปลี่ยนได้นะครับ ให้เรากดคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ตัวสีฟ้าด้านล่างนะครับ กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองออกแล้วก็ไปดูหน้าโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อเฟซแบบไม่มีนามสกุลบน iOS นะครับ ถ้าใครมีปัญหายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ